โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมยามลุงคำปานเนาะได้ปลาดุกปิ้งปลาดุกมาฝากเพิ่น
อืมขอบมุงขอบใจหลายๆ
อ่า เป็นได้ลุงคำปานหนาวบ่
โอ้ยสองมือมานี่ว่านี่ก็มือนี่มือนี่แหละแห้งในหนาวนี่
โอ
มัน้ลมคะแมนอยู่รับกันอยู่บ้านดงคำหลวงนี่แห้งที่อยู่บ่ได้พุ่นแหละเขาลมแบบนี้
อืมอืม
มื้อนี้ลมเนี่ย
คือได้ยินข่าวแบบนี้ลุงคำปาน ทางสาวหมกบอกว่า อันเวลาอัน
เข้าอาบน้ำ
เพิ่นเข้าห้องน้ำเลย จะไปเคาะไปเคาะประตูห้องน้ำเพิ่นแม่นบ่
บ่แล้วอันนั้นแหละหาเรื่องใส่พอชัดๆสุดแหละบ่นั่นนั่น
เออ
บ่แม่นสิเอาไปดี ไปฆ่าคน ไปหาเรื่องอย่างไรเงินในคำบ่หรือว่าหาเรื่องแบบใดอยู่บ่ได้บ่เวลาเขาปลุกให้ก็จะอยู่ผู้เดียวบ่บ่พ้นจะใต้ก็ยังแลนมาน้ำก้นซะมาแล้วหมดโทรเพิ่นโทรหาพ่อวานนี่
เอาแล้ว
อืมอยู่ในบ้านพัก
แต่ว่าเพิ่นเว้าใส่เจ้าว่า เวลาเพิ่นอาบน้ำแลทางเจ้าน่ะไปเคาะประตูเออคาดว่าจะเข้าไปนั่นอันนี้หั้นแหละตามเพิ่นใส่ให้ไปชีเจ้าน่ะ
เอออยากเข้าไปทำลายภาษี
อ่า
อย่าไปกุมไปจิ้มเพิ่นแล้วเพิ่นหาเรื่องไว้นั่นนั่นแหละ
แม่นแหละ
พอเท่าซัดเสิร์ตะเว้นสุดในสุดนำตะเว้นลงให้ลงนำโลด
เออ
บ่เคยสิขึ้นนั่นนั่นจากเถื่อลูกก็เป็นลูกเท่าละ72ปีแล้วโตบ่รอดแล้วยังจะไปมีกิเลสตัณหาอยู่นั่น
โดยโดยยินยินเพิ่นเว้าอะนะ
อืม
และที่นี่แหละ เพิ่นน่ะได้มาอันหาเจ้าบ่
บ่บ่มีแต่โทโทรศัพท์มาบ้านนี่วะพอเราถามว่าเครื่องอยู่หันเด้ป้าเบิดแล้วว่ะพาจะได้ไปเอาโลด
เอาอีกแล้ว
แผ่นโซลาร์เซลล์ก็ อยู่ในเทิงเฮือนคือเขาบ่จะอยู่หั่นแหละวะ
เอาแล้วคือว่าจังซั่นละบัดนี้ สรุปแล้ว
หนี
สาวหมู่คนนี้คือกัน
หนีมาอยู่บ้านพังน้ำผัวเพิ่นไปเพิ่นลกโทรมา แต่ว่าตัวบ่ได้รอมาเด้รอตามบ้านตามเมืองหาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็ค่ายเพิ่นมาแล้วก็ค่ายแบบเว้าให้ชาวบ้านใส่ให้ภาษีเจ้า
เออชาวบ้านยังใช้ก็อยากให้เชื่อเพิ่นผู้เดียวว่าเอาไปนำบ่ไปเฮ็ดไปซังไปเรื่องไปเชื่อก็ยังว่าบ่ได้กิน
อื
เขาวน้ำสำปากบ่ให้อึดให้อยากเพิ่นน่ะ
ม อืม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 
พอแล้วว่าห้วยมันบ่เป็นแนวนั้นแต่บ่เป็นคำละเว้าอะไรตะกี้ก็ก่อนสิไปก็ย้อนละเว้าแล้วไปโลดลูกสิเลี้ยงดอกมีผู้เจ้าใหญ่ผู้ใหญ่สิเบิ่งเฮาดินเพิ่นก็ซื้อให้เฮือนเพิ่นก็ปลูกให้แล้วแล้ว พอจนว่าเบิ่งก็นะให้พอไปเบิ่งก็แล้วบ่เบิ่งก็ได้คนเมื่อโลดเครื่องหั่นอืมคอกอกคอไก่ให้เจ้าก็แล้วแล้ว
สรุปเลยเราเรามาอยู่ในพัวเราแล้วตอนนี้
มาแต่มือมือก่อนพุ่นหรือว่า
สรุปแล้วไพ่ฉันยังอยู่นะฮัน
บ่มีนะเขาเราบ่ตัวได้แหละ
บ่แน่ใจเลยเนาะบางทีเราตัวก็มีได้บ่แน่ใจกับบอกกับยายนี่ซ้ำ
อืม ปีนคือพามือนี่เนาะ
เออ
แล้วเอาพอไปคือว่านั่นถ่ายลงไปต่างประเทศ นี่แหละผู้นี้สิเบิงเจ้าวะ
เออ
ไปอยู่น้ำเฮา ตัวเองก็คนอย่างดีเนาะหนึ่งคนอย่างดีสองญาติพี่น้องก็บ่ค่อยจะมีเอาบ้านเมืองมาเฮ็ดย้อนไปก็ไปแล้วคันเพิ่นนั่นผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นสิเบิ่งตัวว่า ไปแล้วถามบ่ได้หน้าได้หลังเอาไปเอามากินยาก็ให้ประหยัดกินว้ายเศร้าแรงเศร้าแรงแล้วตัวเองว่าใส่ห่านขายยามีอยู่ดงกับหลวงบ่มีแน่แต่การกินเห็นว่าพอพอให้เจ้ามาหาพ่อจะได้ซื้อของกินมานำพร้อม
อืม
คนว่าปีนนะเพิ่นว่าหาเรื่องว่าเฮาสองคนในชั่วโมงคิดกัน
อืม
เออ
เพิ่นก็หาเรื่องใช่ประพรอยู่ว่าประพรนี่ไปซ้อมเพิ่นอาบน้ำ
อืม น่ะ
เว้าไปแล้วนะพี่น้องอ้าว
อืมอยู่ไกลปาน
สารพัด
<laughs> อยู่ไกลปานใดยังจะมาซ้อมอยู่อาบน้ำมาไหนอีก
เออ แต่ทั้งผัวเราก็เชื่อได้
เออ
ผัวเราน่ะตามที่ข้อยได้ยินในอันคลิปเสียงอะ
พอแล้ว อืม
ผัวเราก็บอกว่า มาซ้อมเมียข้อยอาบน้ำจังซั่นจังซี่เอาเลยตะกี้ผัวเราก็บ่เห็นเป็นมาสินะบัดนี้ผัวฟังความเมียเลยได้
เออ
เชื่อก็บ่ได้นอนนำกันดอกเขาบ่ให้นอนดอก
อืม แปลกแท้ว่ะ
ว่าเขาจะเขาจะนอนนำแล้ว
พอถามว่าเป็นหยังมาพี่คือว่าบ่ให้ผัวเจ้าอยู่น้ำอะเลิกการคำหาโมงเพื่ออาบน้ำอาบน้ำเขามากลางคืนยันเขาหลัดตีเอารถเอาล่างเราขายไปจากซั่นเนาะ
แปลกเนาะ
แปลกแต่เอาไป
ย่านค่อยค่อยค่อยนะคิดแบบนี้ขอยคิดว่าเราบ่อยากให้ผัวเรามาน่ะส่งอยู่หั่นนะคล้ายๆแบบเราอันเฮ็ดบ่ดีกับเจ้าหั่นน่ะแล้วเราย่านผัวเราเห็นบัดนี้
เอออยาก อยากหาเรื่องหาหยังเนาะ
อ่า แล้วก็เลยแบบว่าบ่ให้ผัวมาผัวเราบ่มานี่หลายมื้อเลยเนาะหมายถึงว่าเราอยู่สิเข้าเป็นเดือน
เป็นอะไรนะฮะ ห้วย แม่นแหละ
เออ
แต่ละมือแต่ละมือแต่ละมือใช้ตัวเองว่ารถคือซื้ออยู่กินผัวก็บ่ได้ไปจุงผัวเราไปกรุงเทพแห่งธรรมดาอารมณ์นะป้าให้เมียเนาะพอได้ขี่ซื้ออยู่กิน
อ่าอ่ารถโต
พอเอาไว้ในห้อง
รถโตใหม่ๆนะนะอ่าแม่น
รถตัวใหม่แหล้ว
แต่ว่ารถคันนั้นก็ผู้ใหญ่ใจดีได้ซื้อแหล้วแล้วเขาบอกว่าบ่แม่นเราว่ารถลานแล้วยืมรถลาน
เพิ่นเพิ่นว่า เออเพิ่นว่ารถล้านเพิ่น
ยืมขี่ทุกมื้อขี่ทุกมื้อเขาก็ให้แล้วเนาะรถเขาเจ้า
อืม
อันนี้ผัด
เดี๋ยวเขาก็
อันนี้
คือร้านแล้วมีมีรถหลายคันบ่
ตามที่ผู้ใหญ่ใจดีเว่ากับรถนะเพิ่นซื้อให้ตั้งแต่ออกจากป่าอ้อยนะพี่น้องรถรถหามีสองคัน
เออ
คันหนึ่งอ่ะพอได้ใช้อยู่คันหนึ่งอะห้างแล้วเพียง
อยู่ห้างเพิ่นเอาไป
อ่า
ลูกเมียข่อยตาย
สรุปเพิ่นว่าสิมาให้เจ้าถึงที่นะบ่ได้มาซ้ำ
โมแหลมาแล้วแหละพอที่เว้าคืน
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอ่า มาละวาดเจ้าตามที่ข้อยได้ยินนะว่าสิมาละวาดสิมาเอานั่นเอานี่
บ่ลักเอาถังนี่ก็ลักเอาผู้ใหญ่ใจะดีชื่อให้เพิ่นเบิดผู้เดียวเพิ่นว่า
อ่า
เห็นบ่หวงหอดซ้ายหวงหอดแห่
แม่น
อืมคันบ่ที่มาเฮ็ดนั่นให้เจ้าก่อให้เจ้าล่ะให้ซื้อใหม่เบิดเตอแห่นี่อืมแม่คอยบ่ได้ให้ใช้ว่ะ
แล้วก็บ่พรก็ได้เห็นเบอร์จักเบอร์อีหยังแหละ
เราเว้า
เบอร์หลักห้าโทรมา บอกว่า เจ้าซอยคนผิดแล้วลุงคำปานนะ
อืม
เพราะว่าเราบ่ดีจังซั่นจังซี่จักสิแม่นทีมเดียวกันบอกกับเรา
ทีมเดียวกันแล้วกันเนี่ยน่ะ
เสียงผู้หญิงดอก
อืมผู้หญิงกับทีมทีมเดียวกันแหละหากันนะของคนขายเครื่องอยู่ตลาดนับแปดได้บุต
ว่าตู้ว่า เพิ่นว่าลุงคำปานในตู้ว่าลักไก่มันแม่นอีหลีบ่พ่อเฒ่า
โอ้ยเต็มนักปีอันนั้นเว่ากับคนพงาแหละคนพงาเฮือนบ่ใกล้หรือเฮือนนางปีเนี่ยผูกไปโกนเครื่องอะ
อา
ตัวเองว่าไก่ลงไปฝุ่นไก่ตีไก่หยังไก่โคขึ้นไปแล้วเสียโลดจะไม่ไปรับแต่แบบเดียวเขาก็เอากับดูแกงก็หินน่ะจะไม่ไปแกง
อา เออ
เออก็หาเรื่อง
แล้วโทรมาว่าสิให้ผัวนำมาทำร้ายร่างกายเจ้าเพิ่นว่า
อืมมาถอนงอกถอนหยังเขาพอว่าว่าแล้วน้องชายมาว่าสุพังเด้
อา
มือนั่นรถผุนกอกันกับรถนั่นน้องโมไนในนี่แหละ
อืม
มันให้ไปชี้ว่าเจ้าพ่อมันจะเกาะกันแล้วรถอีห้างรถบ่มีตาหลอกตาเลี้ยวอะแค่รถเล่าเราครบเบิด
เออ
รถโตโยต้าเด้มันเริ่มก่อกวน
แสดงว่าใส่ร้ายป้ายสีกันเนาะ
ใช่ไปชี้นะยันยันให้ฮอดอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนี่ยเออ
เพราะว่าคล้ายๆคล้ายๆอย่างนะพี่น้องก็น่าจะเป็นทีมเดียวกันกับเรานั่นแหละเนาะ
เผอกลุ่มเล่ามาแล้ว
อืม
กลุ่มโฆษณาขึ้นกระทรวงลงเงินต่ำแล้ว
กลุ่มที่เชื่อกันว่าซั่นเนาะ
พอมาพี่กับคณะนายน้อง เต็มอยู่ไอ้น้องเป็นลูกคนละพอละแม่น้องแต่ว่าความนับถือ ก็ยังบ่ได้ไปนั่งเล่นกับเขาอยู่แต่ในนี่เขามาเอง
เออๆๆแม่นแล้วครับ
คันคนบ่ดีเขาสิใกล้บ่
อืม
คือเพิ่นแลนซำนี้เมื่อวานนี่ขี่รถถีบเขาว่าเห็นขี่รถถีบเราไปเฮือนเจ้านั้นเราไปเฮือนเจ้านี้
มาแถวนี้เฮ็ดใด
เออหางบ่ได้มาพี่ผู้ชายผู้ซอยผู้
ยันเลาะไปหาโฆษณาเนาะ
เออเราหาโฆษณาแหละว่าจนแจ้งแล้วนะ
ว่าเจ้าบ่ดีจังซั่นจั่งซี้
เขาบอกปากห้ามเขา
อืม บ่ดีอยู่ได้ เพื่อนเขาก็มาอยู่
อืม
บิดาที่บุญ
เออ เขาไล่หนีอยู่เพราะว่าเอาไล่หนีเขาจะเอาก็แจ้ให้เลยไม่เหลือมาตะบิดกับเขาอัดกระแจนี่
อืม
เออให้ลูกชายไปซื้อต้นน้ำมันรถแล้วมันไปแบกเฮือนเขา เขาก็ให้เราบ่มีคนอยู่เฮือนเราเห็นเราอยู่แล้วอะน้อยก็ได้จิตใจเขาเห็นเองตัวนั้นก็บ่มากมันก็สิโยดทับหัวแหละแห่งฝ่ายคนอยู่พอดีพอดีคลิปตายมีแห้งย้อนเฮือนทับเฮือนครัวเนี่ยเขาก็มั่งเอาทั้งสีมันนี่ก็ไหม้มันไปเห็ดอยู่แล้วเก่าก็สิโยนคือกันแหล้วของพวกกินแหละนี่ตัวนี้มันหากระเห็ดเนี่ยมันพวกบ่ทันกินนี่ เออ ตัวเองว่าจังอยู่อยู่ก็มีมีเรื่องมีข้อเนาะหาเรื่องใส่กันแบบเสกก็บ่แล้วหากเราทานพยานหลายอยู่ดอกทางข่อย
อืมอืม
เราบ่ได้วนมันมียิงบ่แม่นสิว่ากิเลสตัณหา
หาเว้าใส่หลายอย่างเว้า ไปเว้าใส่คนอัน แถวนั้นก็หลายคนได้พ่อเฒ่าเออโอ้ลมแรงอีหลีเนาะกินข้าวแล้วบ่พ่อเฒ่า
ยังเมื่อนี้เขามาแต่ตลาดเขามาแวะซื้อเป็นหมูซื้อหยังมาแวะ
อืม แสดงว่าเรานี่ยังกล้าโทรหาเจ้าอยู่เนาะ
โตเป็นได้ได้เป็นได้ได้อยู่คันใดแหละของอยู่คันใดอยู่ในเฮือนคอยนี่แหล้วตัวเองว่า
อา
เขากันนี้แล้วจังหันมาอยู่น้ำบนน้ำผัวแล้วอะตัวเองถามว่าไก่ได้ขายหมดแล้ว บัตรแผ่นโซลาร์โซลาร์เซลล์ได้อยู่ในหาดฟ้ารถไฟจะได้หลักเอาก็ให้เขาหลักเอารถอะ
เอาแล้วคือเว้าว่าซั่นเนาะ
อันนั้นแล้วลูก พอคืนว่าว่าหมดส่งให้น้องก็มาบ่แวนบ่แวนกับบ่พรบ่มาเนาะไปจอบเพิ่นแล้วก็พอขึ้นเนาะก็ขึ้นเนาะมาพอคิดในเขาต่างประเทศเขาก็ดีใจเด้
อาๆ
คะแนนใส่ของเขาอะแบบบ่ใส่ไปให้คนที่รักเนี่ยก็มันสิมีบาปมีกรรมพร้อมเด้อซื้อมาให้ใส่เพราะว่าไปให้คนที่รักผมเพียงมันบ่มีความรับผิดชอบ
อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเรามาอยู่อีหลีบ่
จังหวัดเราเราโทรมาเอง อยู่บนผากระพัวข้างตลาดโอ้โหตัวนี้เขาให้หนีเลยได้เนี่ยตัวก่อนเราเนี่ย
อือๆให้มีแล้วเนาะ
อยู่พูดแห่งลบบ่อยู่อันเจโปนที่เจ้าไป
ลมแรงแถวๆ
มีพลอยฝนอีกช่ำบัดลูกเว้นแล้วว่า
ลมแล้วก็มืดหนาวแรงจั่งว่าเป็นแนวนี้เนาะ
คนนิสัยบ่ดี คนมักปั่นป่วน
เออ
อยู่หลายบ่อนกับเขาก็คือบ่บ่บ่นั่นแหล้วพอบ่ฮู้นิสัยนะเขาก็ยังเว้าอยู่เด้น้องชายผู้อันรถหูได้หั่น
แล้วกินกินอยู่เย็นอยู่แล้ว
มีพระเจ้าบ่ขี่รถไปเบิ่งก่อนว่าว่าขี่นั้นได้บ่มีผู้พาไปเลยตัวเองว่า
อาๆ
อืมบัดไปฮอดแล้วคนเครื่องทิ่มยายอยู่เขายังฟังความเล่า
เราเว้าว่า ไปอยู่ไสคนก็ฮักหอมเราว่ะ
อืม
เราเว้าญ้องเอาลาวเนาะ
อ้าวพอขี่ตรงยองหางครับมีไฟย่อยมันนั่นนี่คือกัน
คอยว่ามือเจ้าไอ้ปานไปเนาะ
อืม
คอยว่าไอ้ปานมันจะพาไปให้ไปเบิ่งซะก่อน
ว่าไปอยู่บ้านน้องเป็ดก็พ่อบ้านบ้านน้องเป็ดบ่ให้อยู่
เพิ่นน่ะไหน
เออ
อืมทีนี้
บ้านน้องเป็ดก็บ่ให้อยู่ย้านมีหลายเหตุผลแหละเนาะ
เออหลายเหตุผลแล้วเอาไปมาหาเรื่องว่าเฮาผู้ดีอีกว่าพออยู่ในนี่ต่อได้ปี
เออ อา
สมณามว่าเพิ่นก็เพิ่นชวนเข้าศาสนานั่นก็บ่คันเข้าพอกับ ถวายทานพพรไม่ออกยังได้เบิด
คอยยังว่านี่ไหน
อืม
เดี๋ยวจะพาไอ้ปานไปแม่จะจะว่านั้นเรื่องของคอยนะไปเดี๋ยวนี้ลูกบุกไปเดี๋ยวนี้ลูก
อืมนั่งอยู่ไปซี่แล้วมือสิคนเครื่องก็
โอ้ข้า
ก็ไปสองคนเขามาแล้วคนเครื่องซอยคนเครื่องลงคนเครื่องขึ้นให้โอ้ตัวเองว่า
แต่ว่าผัวเราก็เชื่อเมียได้สงสัยเมียเว้า
พูดเลย เอ้า
เว้าเรื่อยๆแล้วอาจจะเชื่อ
มันพิษสำไรมันก็เสือกันแล้วผัวเมีย
แน่มาแล้ว
อา
นอนนำกัน
อืมไปอยู่นำกัน
สิไปพร้อมคนอื่นมันบ่พอแล้วบ่เห็นตัวจริง
ผัวเราก็มื้อนั้นน่ะมีคนส่งคลิปเสียงมาเว้าหลายอย่างได้
ของโทรศัพท์ก็ได้คือกันเด้โทรศัพท์ผัวมันน่ะ
เว้าทางเจ้าแหน่ทางข้อยแหน่ว่าแนวนั้นแนวนี้หลาย
ได้แล้วพอนบเอา
อืม
เขาว่าหมาบ่มีหางกับยามันเขาบ่ได้ขึ้นไปอยากทำลายผู้ใดแล้วคือ
เออลูกเบิ่งลูกนะลูกเบิ่งลูก
อืมคือว่าอยู่มาพี่ยังสิดีกว่า
อืม
อยู่ผู้หนึ่งหาผู้ล้มก็ป๊อดอยู่นั่งผู้เดียวคือลูกไปเห็นพอนี่ล้มไปแทงนั่งเบิ่งล้มพัดไว้ไหมเลย
อืม แต่ว่าเรื่องว่าเราย้ายน่ะก็บ่แน่ใจเนาะ
บ่แน่ใจเราโทรมาบอกเองได้ว่าเนี่ยพอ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 บ่ได้ฮู้ได้เขาก็ย้ายหนี้แล้วว่ะจากหันล่ะคนละถามว่าเครื่องของที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ได้เป็นโซลาร์เซลล์ฮะป้าอยู่หันแล้วเพิ่นว่า
เออ
พอก็เลยบ่ได้ว่าทั้งหลายยาแล้วตัวเองว่าพอโฆษณาอยู่บ่อื่นเพราะว่าเครื่องก็มีแต่เพิ่นหลักเอาทั้งน้ำก็หลักเอาเออก็ปุ้ยก็หลักเอาก็เอา
หมายถึงว่า ตู้ใช้ลุงคำปานว่าลุงคำปานหลัก
ตู้เออว่าคอยนี่หลักเอา
โอ
เขาเราถามคืนถามเพิ่นนะเอาขลักแล้วเจ้าบริอยู่หันบอกก็อยู่หันนั้นนางเบิงอยู่หันแล้วว่ะนางเบิงแล้วจังว่ารักนั่นน่ะ
้ ตั้งโพดอะไรเนาะพ่อเฒ่า
เออ หาเรื่องมาใกล้บ่มาใกล้พอก็ดีคันมาพอก็สิเว้าใส่เจ้าก็จะเจ้ามาหาเรื่องบ่มาใกล้บ่ก็ได้อยู่ว่าน่ะ
อา แม่นแหล้วหาเรื่องเกินไป
เออ บ่จะมีความมีมีความผิดเนาะหาเรื่องให้เขาสั่งให้เขามาถอนงอกให้เขามาตีให้เขาก่อกวนกลัวอยู่ในหัน
อาๆ
แล้วนี่มันบ่บ่บ่เป็นในหันไหนนะหัน
อา
ในหันยังว่าหกกุศภาลอยในมันนั่นนั่นนี่ห้วยพวกต่างๆนี่ก็โทษหยอดใส่กองร้อนหรือว่าก็จะตั้งเขาก็พังมาหรือได
แต่ว่าเพิ่นนี่แหละว่าตอนเอาทางมานี่ก็ว่า ว่าเพิ่นว่าว่าสิเข้าไปถอนงอกลุงจังซั่นจังซี้
อืม
เป็นหยังเอามาแล้วเว้าแนวนั้นแนวนี้หั้นเด้เห็นบ่
มันมาเลยนะ
เว้าหลายอย่างให้ลุงเอ้ยป๊าดว่า
มันบ่แพ้ผู้ตัดซื่อดอก
เราก็มันมาจะได้นะให้มันบ่ลงให้มันลง
อืม
แสดงว่าบ่กล้ามาเนาะ
บ่กล้าสิกล้ามา
ถ้าอยู่พุ่นแล้วเพิ่นอาจจะไปหาคนใดคนหนึ่ง
เออหาขี่ขี่รถถีบหาล้อ
เออ
ก่อนเพิ่นอยู่ใกล้อันอยู่หันก็ไม่เที่ยวพอเด้อีหนูตูนอีตูนก็จะไปคือเขาเด้ เห็นมันโฆษณาแล้วก็โอ้ดอกปาน แต่ลูกมันมาอยู่นำมันยังไรนี้วะ
อาๆ
อืม
สารพัดเนาะ
อืมการหาเรื่องใส่กัน มันบ่ได้เว้าดอก พอเลยคือคนขึ้นขึ้นใจบุญเลยแย่วบ่ได้ขึ้นดอกนั่นน่ะพระจะเว้าหยังก็เว้าเฮาสัตย์ซื่อต่อการจะตั้งเราสัตย์ซื่อตัวนะ
แม่นแหละแม่นแม่นแม่นลุง
บ่แพ้ความดีดอกเห็นหยังคือกันลูกเอ้ย
แม่นแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเราอยากเว้าหยังก็เราก็บ่ได้เคืองเนาะ
บ่ บ่ได้เครื่องนะ
บ่เราซื่อสัตย์อยู่เด้
อืม
อืม
ไปก็ไปด้วยความมันเพิ่นโฆษณาเนาะ
อืม
คนจะท้ายก็แม่นความไอ้น้องและห้ามบ่บ่ไปเบิ่งก่อนว่า
ฮะผมยังว่าไป
เอ้าคนหนึ่งมันบ่มีเนาะมันก็อยากไปสองมันอยากดีพญาติมันก็อยากไป
อา
สามในการอยู่กันกินกับเพิ่นสิเบิ่งหาเรื่องว่าพอว่าว่าอึดพาอึดเดียวหิวกินข้าวกินน้ำก็บ่มีข้าวกินว่าเอ้า
อืม
ไผสิไปโฆษณาเนี่ยน่ะจะเถื่อมีแต่ว่าหนึ่งน้ำสองการก่อกวน สองมันสามแล้วเอาเงินถ้าฉันไฟจากโทรศัพท์ตัวเองว่าจ่อยากจนว่าลูกพ่อเราเห็นยากหลายแล้วไปซื้อแบตเตอรี่ให้ตัวแปดสิบพัน
อาๆๆ
จะได้โทรหาน่ะก็ก็ซื้อตากตากแห้งอยู่พุ่นแล้วโทรศัพท์ก็โทรยังบ่มีประโยชน์โทรเห็นยังเถอะว่าเอาไปเอามาไปไปตัดโทรศัพท์เฮาตัดแล้วมันตกสีแดงแต่ก็บ่ให้โทรบ่ให้บ่ให้สากขากไปสาก
บ่ให้พัวพันกับไผนะ
เออ
ประเสร็จบ่บ่บ่
มีแต่เพิ่นบังคับผู้เดียวนะ
บ่ให้พัวพันกับไผนะ
เดี๋ยวเราไปสร้างให้พ่อในครัวว่าแผ่นโซลาร์เซลล์ก็สากได้บ่ได้นะว่าน่ะ
ได้โซลาร์เซลล์แต่ว่าเรายันละตัวนั่นน่ะ
แค่ เราตัวแล้วจนว่า
อืมก็จะบ่ให้พัวพันกับไผจ้ะว่ะ
อืม
ท่านบ่บ่ให้พัวพันกับไผแล้วก็มาติดต่อกับไผอีก
เนาะพี่น้องก็ในที่สุดก็ FC ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นไผเป็นคนสาเหตุที่เฮ็ดให้แบบนั้นแบบนี้เนาะแต่พอเฒ่านะเราเข้ามาแล้วว่าข้อยบ่ได้นั่นใดแล้วว่ะเนาะ
อืม เออ
ค่ำมาแล้วข้อยก็อยู่ในสวนข้อยพุ่นแล้วว่ะ
เออเท่าอันบัพิษกับเพิ่นทบิดในเรื่องน้ำหั่น
อาๆ
ก็เราจนว่าเจ้านี่เป็นคนที่ว่าแสนพ่อนแสนแหละว่าในหนึ่งปีในหนึ่งหาเรื่องว่าเล่าวกับร้านกับร้านเล่าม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 ายิงใส่
อา อา
ออกสื่อว่าเจ้านี่กับร้านเจ้าไปยิงใส่หอยแล้วมาให้หัวเพิ่นเลยตอนเจ้ายางออกมา
มื้อนั้นเรามาเด้เนาะพี่น้องเราก็ว่าเอ้ามันแปลกเด้ในที่สุดก็คือใกล้คนใกล้เนาะพี่น้อง
เมื่อ อืม
บัดแล้วผัดออกแล้วผัดมาล่ะคือว่าแนวใดปะปล่อยทิ่มแล้วบ่แถวหั้นหรือจั่งใด
ปืนรัวที่คนมาฟ้าแล้วบ่บ่ใช้ได้บ่
เออ
เขาขอดังก็ยังบ่ได้ไปซื้อเอาหาหกแสนไผจะไปซื้อ
ไปใช่ไปใช่
ก็
มาเนี่ยเรานะ
คำว่าอันวันนี้หั้นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะบางทีก็อาจ
ในเฮายังบ่เห็นตัวจริง แต่มันโทรมาบอกว่านี้แล้วเครื่องของคนมาจำนวนหนึ่งก็บ่ได้ว่าดอกเตี้ยงคนมาได้บ่ทางทางน้ำสีขาวไปส่งเพิ่นแล้วบ่ของเพิ่นเพิ่นว่า
เออ แม่นก็อยู่ในหั้นแหละ
น่ะ
ส่วนเตียงก็สองอันใหม่ๆอยู่ในหั้นแต่ว่ายังบ่รู้ว่าบ่ว่าสิกล้าปะสิเอาหลายๆเนาะ
เออยันเราใส่กระแจไว้ห้องหนึ่งอาโตเป็ดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันอยู่เทิงผ้าเพิ่นบ่มีไฟขึ้นให้บ้านดอกจะว่ากันลูกแอนว่ากันบ่ทันได้เมื่อพบกันแล้วที่เพิ่นไปเบิ่งไปส่งรถเจ้าพอเอาได้เขาได้มาให้พอแล้วยังเขาเป็นบุญนำได้ผู้ผู้เขาซื้อให้ก็บ่ต้องเท่าใดหน่วยหนึ่งบ่ไปเก้าแสนพุ่นบ่
แม่นๆๆๆเนาะพี่น้องซึ่งก็เว้าให้ลุงเสียหายหลายอย่างเนาะพี่น้องแต่เว้าก็
อืม ปั่นป่วนนะว่าความบ่ดีหาเรื่องแนวนั้นหาเรื่องแนวนี้พอบ่อยากพบแล้วกับคนประเภทนี้
อืม แม่นแหละบ่พรก็บ่ได้นั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าเราบ่ได้บ่ได้ไปใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โยม
อืม
มันเลยลง
เพราะว่านี่แหละ หาเว้าไปมั่วตัวบ่น่าแหละจังว่าไปอยู่ซ้ายก็ผิดกันเนาะบ่ว่าสิเป็นห้องแถวหลักแปดบ่ว่าสิเป็นบ้านน้องเป็ด
อืม เออ
อยู่ไสก็ตามแต่นะ
ปลาออกปลาอ้อยมันน่ะเนาะว่าเพิ่น
ป้าองป้าอ้อยย้อนเขาฮู้นิสัยแล้วเขาก็ว่ารับบ่ได้นี่แหละไปอยู่จังหวัดนครพนมก็ผิดกันกับเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานเขาว่าจังซั่นจังซี้หลายอย่างนะพี่น้องเห็นบ่เราจังหวัดเร่ร่อนไปเลยเนาะ
เลยเริ่มนั่นน่ะ
แล้วว่าตะกี้ก็ก่อนบ่พรจะฮู้นี่ก็ ว่าพ่อแม่เป็นคนไทยจักแม่นบ่แม่นนะพี่น้องบางทีเราแต่งเรื่อง
อืม ตามหาพ่อตามหาแม่
สร้างแรกก็มีบางคนก็บอกว่าอีนายอันนี้นะอยู่บ้านกะหรี่กะลางนี่ตัดว่ากะหรี่กะลางป่ากล้วยแถวเมืองจำพรนี่นะพี่น้องหลายคนก็ว่ากันไปก็เว้าแล้วก็ย้อนเราเป็นแบบนี้แหละเนาะ
เออมามามา
จังว่าคนที่เอื้อยน้องเราจังบ่บ่เอานำมันนะอ่าเอื้อยน้องเราจังปล่อยถิ่มปล่อยวางคือว่าแหล้ว
ปีนเขาเบ้า
แล้วเรียนเด็กมวยก็ดู
ก็สิแนวนั้นน่ะเลยนะ
แล้วก็อีชีหลายคนก็บอกว่ายูทูบเบอร์สายบุญเคยเข้าไปซอยช่วงปีกายปีซืนนี่ เขาฮู้ในไสเขาฮอดยกเลิกเบิดตอนนั้นมาพรก็เห็นนะพี่น้องคือว่าเขาจะมาซอยอยู่นะพวก พวกหม้อแหกแตกกระโพะหลายสิ่งหลายอย่างถ้วยบ่วง
เบิร์ดออก
รถทงรถถีบบ่เห็นแล้วไปขายเบิดบ่
รถถีบแล้วป้าอยู่กันหมู่เรา
เขาถอยเรือบังลือเลย
คำขี่รถถีบแหละเมื่อวานนี่เขาเห็นรออยู่
อ้อ แล้วก็ช่วงนั้นเห็นว่าคือว่ามีหม้อบักหลายหน่วยหนึ่งบ่เห็นมันมาเลย
หม้อหนึ่งพอก็ให้หน่วยหนึ่งได้ไปหา
บ่แน่ใจ เออๆ
แฟนนั่นนั่นนะพระเลศนะเป็นย่างที่พอนอนนะก็ให้เพิ่นไปคอให้เพิ่นบัดสีมาพอก็ยังว่าตัวได้สิให้พออันทางดำมันแต่ตัวกวบเขาล่างไว้กวบไว้เจ้าเลยก็ปุ้ยตัวกวบไว้หันเป็นนั่น
เพราะว่าโทรมามันว่าอยากได้คืน
อืม เราจะได้คืนว่าไปหลักเอาอีกซ้ำสมุนเอาหาเรื่องว่าไปหลัก
อืมได้
โอ้พอดีจะมีความสามารถหลักเอาของมันสบ
ว่าสินำไปถอนงอกจั่งซั้นจั่งซี้ว่ะ
น้ำมาแล้วนะ
เว้ากับเจ้าหั้นนะป้าโตเขาว่า <coughs> ยายอันนี้บ่จักฮอดผู้ไทผู้น้อย ผู้เฒ่าผู้แก่เว้ามั่วตัวไปเลย
ตัวก็หายที่สุดก็คืออันว่าว่าเพิ่นไปอาบน้ำหรือไปขอห้องน้ำมันตัวในนี่ที่
อา
ไปสิไปเคยเหตุในนั้น แต่ขนาดมันนอน
เคาะห้องน้ำว่าเพิ่นเว้านะว่าอั่น
อืม
มือพ่อสั่นแต่พ่อยังดีอิหยังประมาณนี้เว้าให้อันคนที่ไปลิ้นนำเพิ่นน่ะ
อืม เออ เพิ่นไปลินน้ำ
อา
ให้เขาไปลินในห้องบ่มีดอกมีแต่เพิ่นรอหาลินรอหาเว้าควัน
จั่งซี้ก็เว้าออกมา
อืม อืมนี่เป็นได้อายเนาะตัวเองอายตัวเองเลยคือพ่อนี่ก็เพิ่นได้อายเลยเท่าแล้วยังมีกิเลสตัณหายังยังทำลายของลูกของเต้าอยู่ฟ้าจะเคยมี
เออ ตั้งโพด
ประวัติพอมาอยู่ลักเก้านี่ลักแปดลักเก้านี่บ่เคยมีว่าเอาผู้เสผู้สาวมาอยู่มานอนมาลินมาหัวมีแต่หมวดผู้ชายน้องนงลูกหลานนี่คือหมอน่ะก็ว่าเจ็ดสิบปลายปีมันก็ยังบ่าโอ้ย เฮาบ่ได้สนได้เสียไว้ว่านั่งลิ้นน้ำหัวสุบสุบยาน้ำ
ตั้งตั้งอยากใส่ให้ป้ายสีนั่นแหละ
เออ อยากให้คนแถวนี้วิจารณ์
เนาะพี่น้องก็เนาะก็เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็คือมาเยี่ยมยามลุงคำปานแล้วก็มา
อืม
มาบอกมาถามความจริงนะพี่น้องเนาะก็คือบ่ได้เป็นอย่างที่เพิ่นเว้าเนาะ
อืม
อันว่านั่นนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเราเว้าใส่ให้ภาษีลุงคำปานเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบ่ได้เป็นดังนั้น
บ่เกิดดอกนั่นน่ะ
ซึ่งชาวมุกทุกคนก็น่าจะฮู้ดีไผๆก็ฮู้ดีนะพี่น้อง FC ที่เบิ่งก็ฮู้เนาะว่าเป็นคนจังใดเนาะอ่าหลายๆคนก็บ่อยากให้ไปใกล้นะพี่น้องสาวคนนี้เนาะอันตราย
อืม
เนาะเอาล่ะลุงคำปานบัดนี้บ่พรสิขอตัวลำลาแล้วเด้อ
เอออยู่ดีมีแห้งลูก
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนถ้ามีโอกาสโอกาสก็สิได้มาเยี่ยมยามใหม่เนาะสำหรับที่นี่ก็นี่แหละมาถามข่าวถามข่าวแล้วก็
อืม อืม
มาถามความจริงว่าเป็นจังไดเนาะ
เก็บข้อมูลข้างล่างจ้ะ
อ่า สรุปก็คือเพิ่นก็ว่าว่าโทรมาหาเจ้าเนาะ
อืมโทรมาว่านี่พอ
ว่าย้ายหนีแล้วว่า
เพิ่นเว้าเองเพิ่นยายนี่
อ่าจักแม่นบ่แม่นบางทีแบบว่าว่าย้ายดีแล้ว
พอแล้ว
เวลาเราสิไปเอาไผแล้วว่าเราไปลักนี่บางทีก็เป็นไปได้แล้วเนาะ
รักเขาก็บ่เชื่อดอกเพอแถวนั้น
เออจะใส่ให้จังซี่นะ
แถวนั้นก็เพิ่นบ่ถือกันมาก่อนเนี่ยอยู่ผู้เดียวก็บ่มันเพิ่นว่าสิเอาหลานผู้อันนั้นไปอยู่นำว่าหลานนั้นหลานของเฒ่าอันอยู่เฮือนนอกเพิ่นเด้ทางทางทางโค้งเพิ่นตุบตัวน่ะว่ามันมาเฮียนกฎหมายว่ามันพักสองมื้อสามมื้อแล้วไปนอนนำเออ แล้วแต่เจ้าดอกตัวเองว่า
เนาะ
มันจะเป็นอะไรบัดนี้ว่ามาแล้วว่ามันสิตัวบ่ใส่เลยคนว่า.